ก็ที่เมืองแพร่นี่นะครับเขาขึ้นชื่อเรื่องของการทำไม้สักทองอยู่แล้วและที่สำคัญเมื่อครั้งอดีตเมืองแพร่เองก็ได้รับขนานนามว่าเป็นเมืองที่มีป่าสักธรรมชาติใหญ่ที่สุดในประเทศเลยล่ะครับ
แล้วผมก็ขึ้นมาที่ชั้น 2 ของอาคารเรือนปัญญา 2 ชั้นนะครับ ซึ่งแต่ละห้องเองก็จะเก็บข้าวของเครื่องใช้ รวมทั้งประวัติความเป็นมาของเจ้าผู้ครองนครแพร่ตั้งแต่สมัยอดีตมาจนถึงท่านสุดท้ายนะครับ รวมทั้งที่นี่นะครับยังเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บข้าวของเครื่องใช้และพระพุทธรูปปางต่างๆ ให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาประวัติความเป็นมาของเมืองแพร่ด้วยล่ะครับ เดี๋ยวลุงอาจจะพาผมไปที่อื่นต่อนะฮะไปไหนดีลุง บ้านวงบุรีครับ ไปบ้านวงบุรีครับอ่ะพร้อมแล้วไป
ผมนั่งสำล้อกระทั่งมาถึงบ้านวงบุรีครับเป็นบ้านรูปแบบขนมปังขิงศิลปะรูปแบบเดียวกับคุ้มเจ้าหลวงครับแต่ที่นี่งดงามฤดูอ่อนหวานด้วยสีของดอกกุหลาบเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรจะพลาดชมครับ หลังจากชมความงดงามของบ้านวงบุรีห่างกันไม่ถึง100 เมตรครับคุณลุงก็ปั่นสำล้อนะครับพาผมมาถึงที่นี่วัดพระนอนอีกหนึ่งวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองแพร่ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระนอนนะครับ อีกหนึ่งวัดที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแพร่ อายุยาวนานนับพันกว่าปีครับ เขาบอกว่าแต่เดิมการสร้างวัดตอนแรกนะครับ จะมีพระพุทธรูปปางสายญาติหรือปางนอนที่ทำจากหินยาว6 ศอกนะครับ แต่เนื่องจากว่าบ้านเมืองในสมัยก่อนมีการทำศึกสงครามกันเยอะ ก็มีการสร้างองค์ใหญ่ครอบองค์เล็กไว้อีกทีหนึ่งจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ วัดพระนอนเป็นอีกหนึ่งวัดที่พุทธศาสนิกชนเดินทางเข้ามาที่นี่เพื่อสักการะบูชาองค์พระภายในนะครับ
หลังจากไหว้พระนอนเสร็จก็ค่ำพอดีครับคืนนี้ผมต้องขอพักที่ตัวเมืองแพร่นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาและพาคุณผู้ชมเดินทางกันต่อสักครู่นะครับ ผมตื่นแต่เช้ามาดูความคึกคักของเมืองเล็กๆที่จะว่าไปแล้วก็ดูมีชีวิตชีวามากๆเลยแหละครับ
ที่แพร่นะครับบริเวณกำแพงเมืองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเมฆนะครับและทุกเช้าวันพุธหรือว่ากลางสัปดาห์เองจะมีการตักบาตรตอนเช้านะครับเรียกว่าเป็นตักบาตรบนเมฆทุกเช้าวันพุธที่นี่นะครับ ใส่บาตรบนเมฆตอนเช้าที่เมืองแพร่แล้วสบายใจนะครับแต่เมืองแพร่ยังมีอะไรอีกหลายที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ จากนี้ตรงไป หลังจากที่ตักบาตรตอนเช้าแล้วนะครับตอนนี้เป้าหมายผมต่อไปผมจะไปที่วัดจอมสวรรค์ครับเขาบอกว่าเดินเรียบกำแพงเมืองมานะครับมาถึงประตูใหม่เลี้ยวขวาออกนอกเมืองไปสักนิดหนึ่งนะครับประมาณสักไม่เท่าไหร่จะไปถึงวัดจอมสวรรค์เป้าหมายผมต่อไปผมจะไปที่นั่นครับ คุณผู้ชมครับพอผมเข้ามาภายในวัดจอมสวรรค์แล้วนะครับได้เห็นความงดงามและความวิจิตรของอาคารวัดที่ทำจากไม้สักทั้งหลังนะครับเขาบอกว่าเป็นรูปแบบศิลปกรรมแบบพุกามพม่าสันนิษฐานว่าณบริเวณนี้ในสมัยก่อนนะครับเป็นที่อยู่และเป็นชุมชนของชาวงิ้วและชาวไทยใหญ่ที่เดินทางเข้ามาค้าขายที่จังหวัดแพร่อาคารของวัดแห่งนี้นะครับถูกปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าไว้อยู่พักใหญ่จนมีการบูรณะขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อปี 2523 ครับจากนั้นเองก็ขึ้นทะเบียนนะครับว่าเป็นเขตอนุรักษ์เมืองเก่าในจังหวัดแพร่ครับ
คุณผู้ชมครับ บอกตรงๆนะครับว่าก้าวแรกที่ผมเข้ามาภายในศาลาหลังนี้ผมรู้สึกถึงแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในสมัยก่อนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวัดจอมสวรรค์ขึ้นมาอย่างปราณีตงดงามและทรงคุณค่ายาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ล่ะครับ
เข้ามาภายในก็ต้องบอกว่าอาคารหลังนี้เป็นทั้งศาลาการเปรียญวิหารและก็โบสถ์นะครับโดดเด่นด้วยเสายกสูง 32 ต้นที่ประดับประดาด้วยไม้แกะสลักแล้วก็มีกระจกวางด้วยลวดลายแบบพุกามพม่านะครับภายในยังเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อสารนะครับพระพุทธรูปแบบพม่าปางมารวิชัยที่สร้างขึ้นมาด้วยไม้ไผ่นำมาสานต่อกันและลงลักปิดทองเป็นหนึ่งในองค์พระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดแพร่นะครับ
หลังจากที่ขอพรหลวงพ่อสารแล้ว ผมก็ออกเดินทางต่อนะครับ คราวนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปชมประติมากรรมทางธรรมชาติที่มีความงดงามและเป็นเอกลักษณ์ถึงขนาดได้รับเกียรตินะครับ ให้สถานที่แห่งนี้เป็นช่วงหนึ่งในคำขวัญของเมืองแพร่เลยละครับ
มาถึงแล้วครับที่นี่คือแพะเมืองผีหนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่อยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับเขาบอกว่าเกิดขึ้นจากน้ำฝนครับค่อยๆเซาะเข้าไปในดินแล้วเกิดปรากฏการณ์ต่างๆของรูปทรงดินต่างๆให้มีความสวยงามตามธรรมชาติแบบนี้อายุยาวนานมากกว่า30ล้านแต่ไม่เกิน2ล้านปีครับเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงอควานารีไหนๆมาเมืองแพร่แล้วไม่เดินเที่ยวชมแพะเมืองผีเหมือนมาไม่ถึงตอนนี้ขอเดินเที่ยวชมไปรอบๆก่อนนะครับ โอ้โห เดินชมแพะเมืองผีแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่ามีความสวยงามมากๆครับและทุกความสวยงามก็เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ธรรมชาตินึกสภาพดูนะครับใช้เวลานับล้านล้านปีกว่าจะสวยงามแบบนี้ได้แล้วแน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเสื่อมสลายไปบ้างตามกาลเวลาแต่อย่าให้สิ่งที่เสื่อมสลายนั้นเสื่อมสลายไปด้วยฝีมือของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นมาเที่ยวที่นี่บางที่ห้ามปีนห้ามเดินก็อย่าทำนะครับเราต้องรักษาความสวยงามแบบนี้ให้ลูกหลานของเราได้ดูต่อไปนะครับ
การเดินทางของผมในเมืองแพร่ยังไม่สิ้นสุดนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมจะมุ่งหน้าครับจากแพะเมืองผีไปยังพระธาตุประจำปีของคนที่เกิดปีขานครับ
และที่นี่คือเป้าหมายสุดท้ายในการเดินทางมาออมบุญของผมที่จังหวัดแพร่นะครับมาถึงแพร่ไม่มาที่นี่ไม่ได้ที่นี่คือพระธาตุช่อแฮครับพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของเมืองนี้นะครับด้วยรูปทรงศิลปกรรมแบบล้านนาและที่สำคัญนะครับพระธาตุช่อแฮเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีขาลหรือปีเสือด้วยแต่คนที่เกิดปีอื่นก็สามารถมากราบขอพรจากองค์พระธาตุได้เช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการบูรณะซ่อมแซมนะครับแต่ในทุกๆวันนี้ก็ยังคงมีชาวพุทธทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเดินทางมาสักการะองค์พระธาตุโดยจะมีการนำดอกไม้ธูปเทียนนะครับและวิธีการคือเดินวนขวาองค์พระธาตุ3รอบด้วยกันก่อนจะขอพรและอธิษฐานนะครับ
ผมไม่รู้เลยนะครับว่าพรที่ผมขอจากองค์พระธาตุนั้นจะสมดังที่ผมตั้งใจหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกณตอนนี้เวลานี้นั่นก็คือสมาธิกับสติที่ตั้งมั่นและผมว่านี่แหละครับเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานให้แก่ผมครับ
และนี่คืออีกหนึ่งเส้นทางในการออมบุญผมที่จังหวัดแพร่นะครับคุณผู้ชมหลายคนคงจะนึกว่าแพร่เป็นเพียงแค่เมืองผ่านแต่หากว่าลองมาใช้เวลานะครับอยู่กับแพร่เหมือนกับผมคุณผู้ชมจะเข้าใจเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตของผู้คนรวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจหลายแห่งนะครับและที่สำคัญคือสถานที่ออมบุญแต่ละแห่งนั้นมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์และความเป็นมาที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งลองมาใช้เวลาอยู่กับแพร่นะครับวันนี้108เส้นทางบุญลาคุณที่แพร่นะครับแต่แพร่ยังรอคุณผู้ชมมาใช้เวลาที่นี่นะครับวันนี้สวัสดีจากแพร่ครับ
ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกอดเมือง